เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเริ่มสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องที่เราจะเรียนกันนะลูกเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเรา มาดูวัตถุประสงค์เลย มีอยู่สามข้อที่ทำไมคุณครูถึงให้เราเรียนเรื่องนี้ เพราะหนึ่งเลย นักเรียนสามารถที่จะแยกแยะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง สอง เห็นความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ สาม นักเรียนสามารถที่จะมีวิธีการสืบค้นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้ มาดูนะคะลูกอันแรกเลยที่ครูจะให้นักเรียนดูก็คือ รูปภาพ นักเรียนลองถ่ายดูซิว่า ภาพแต่ละภาพเนี่ยเป็นหลักฐานประเภทใดเป็นหลักฐานชิ้นไหนนะคะอ่ะรูปแรกเลยลูกเป็นหลักฐานประเภทใดคะ อ่ะเป็นหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของการอะไรลูก ของการอะไรคะ ของการแต่งกายเห็นไหมสมัยก่อน การแต่งกายเราจะใช้ผ้าถุงใช้ผ้าเอสบายใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเนี้ยของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามวัฒนธรรมนะลูกมีกางเกงยีนมีใส่สูทมีผูกไท อ่าต่อมาอันนี้ อ่าตำนานตำนานของเสือ ไฟ มีเสืออะไรอีกคะ เสือฝ้ายเสืออะไรอีกลูก เสือดำและอีกเสือสุดท้ายคือเสืออะไรคะ อ่าเก่งมากออมสินเก่งมากเลย ค่ะต่อมาค่ะลูกเป็นประเภทไหนคะ อ่า อันนี้จะเป็นหลักฐานประเภทข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร อ่าหม้อเคยเห็นไหมมีใครเคยเห็นไหมคะ ที่บ้านมีไหมลูก อ๋อที่บ้านมีแสดงว่าที่บ้านเนี่ยยังมีหลักฐาน ประวัติศาสตร์อยู่นะคะอ่าต่อมา สถานที่อ่าเห็นอยู่สถานที่คือที่นี้คือที่ไหนคะ อ่าวัดป่าเลไลเป็นวัดประจำจังหวัด สุพรรณบุรีของเราและ สุดท้าย โบราณสถานนะคะจะเป็นเมืองเก่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะลูกอ่าต่อเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆมันช้านิดนึงนะการสืบ การสืบค้นความเป็นมา แล้วครูเขินนะการสืบค้นท้องถิ่นของเรานะลูกเราแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีเรื่องราวต่างกันไหมคะ ต่างกันไหมเอ่ยต่างอ่ะแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเรื่องราวมีประวัติประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันอย่างครูเนี่ยเป็นคน กำแพงเพชร ครูก็จะประวัติของจังหวัดกำแพงเพชร ประวัติของหมู่บ้านของคุณครูเนี่ยก็จะแตกต่างจากที่นี่ที่นี่ก็คือบ่อกุก็จะมีประวัติของศาลเจ้าพ่อดงไม้งามมีประวัติ หลวงปู่ดำด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีหลากหลายมากมายเลยนะลูกแต่ละหลักฐานเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาดูมาศึกษามาค้นคว้าได้ว่าท้องถิ่นของเราเนี่ยมีความเป็นมายังไงโดยการที่เราดูจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะมันจะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของยุคของช่วงสมัยนั้นๆอ่ะมาดูในหัวข้อที่คุณครูจะให้นักเรียนเรียนนะคะจะมีทั้งหมดอยู่หกหัวข้อนะคะลูก อันที่หนึ่งเลยคือหลักฐานประเภทโบราณวัตถุและโบราณสถานอันที่สองจะเป็นหลักฐานประเภทเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันอันที่สามจะเป็นหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายอันที่สี่จะเป็นหลักฐานที่เป็นสถานที่และอันอันที่ห้าจะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและสุดท้ายนะคะหลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าและตำนานนะลูก อ่ะมาดูอันแรกเลยหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุโบราณสถานบางชุมชนเนี่ยก็จะมีอายุที่ยาวนาน จากชั่วโมงที่แล้วนะลูกที่เราเรียนเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเรานะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาที่วิหารหลวงปู่ดำนะคะแล้วก็จะมาพูดถึงประวัติของหลวงปู่ดำให้นักเรียนฟังนะคะลูกเมื่อพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะนายดำและครอบครัวย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านบ่อกุของเรานะลูกเมื่ออายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ก็ทำการอุปสมบทอุปสมบทคืออะไรคะ บวชอ่ะก็ทำการบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดบ่อกุของเรานี่เลย นานมานะคะก็ได้จัดตั้งมีคณะกรรมการได้เลือกให้เป็น เจ้าอาวาส ได้เลื่อนให้เป็นเจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยพระอาจารย์หลวงปู่ดำเราเนี่ยเก่งเรื่องยาสมุนไพรหรือยาโบราณที่ ได้มาจากรากไม้สมุนไพรรากไม้ที่มีอยู่ที่ป่าค่ะต่อมาทางการก็ได้ประกาศให้ชุมชนต่างๆนะคะลูกให้จัดตั้งนามสกุลเป็นของตัวเองนะคะชาวบ้านบ่อกุก็ไม่รู้จักนามสกุลแล้วก็ไม่รู้จะตั้งอย่างไรนะคะตัวแทนฝ่ายชาวบ้านก็เลยไปถามกำนันว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะใช้นามสกุลอะไรดีกำนันก็เลยถามชาวบ้านกลับว่าเรานับถืออะไรชาวบ้านก็ตอบไปว่าเออเราอะนับถือหลวงปู่ดำกำนันก็เลยบอกว่างั้นใช้สองคำเนี้ยมารวมกัน คำว่าดำคือคำว่าการคำว่านับถือศรัทธาคือคำว่าภักดีก็เลยนำมารวมกันเป็นการภักดีหรือกาลภักดี เราก็ใช้นามสกุลกาลภักดีจนถึงทุกวันนี้นะคะ ในช่วงนั้นนายจันกาลภักดีนะคะเป็นกำนันคนที่แปดของตำบลบ่อกุเราและหลวงปู่ดำก็ได้มรณภาพด้วยโรคชรานะคะลูกในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะคะรวมอายุได้แปดสิบเอ็ดปีหรือหกสิบเอ็ดพรรษา ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นประวัติโดยย่อของหลวงปู่ดำของเรานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์เศรษฐีทันใจของเรานะคะจะมีชื่อเรียกอยู่สองชื่อชื่อแรกก็คือพระธาตุเจดีย์เศรษฐีทันใจและชื่อที่สองเรียกว่าเจดีย์สิบสองราศีนะคะซึ่งเป็นเจดีย์เดียวที่สร้างขึ้นในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีของเราโดยชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมานะคะ พระธาตุแห่งนี้ใช้งบประมาณไม่มากนะคะเพราะว่าเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะคะจึงได้ชื่อว่าพระธาตุเจดีย์เศรษฐีทันใจนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ วัดบ่อกุของเรานะคะเพื่อให้ชาวบ้านสักการะบูชาค่ะต่อมานะคะเราจะมาดูสิ่งสำคัญที่บรรจุอยู่ในพระธาตุนะลูกมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะเช่นวัตถุมงคลมากกว่า หกแสน ชิ้นธาตุกายสิทธิ์ธาตุเหล็กไหลนะคะหลายชนิดเลยธาตุไฟธาตุน้ำธาตุอากาศแล้วก็ปฐวีนะคะข้อพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าสมัยสุโขทัยจากวัดพระศรี มหาธาตุจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เกศาครูบาอาจารย์ทั้งสี่ภาคจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย รูปนะคะนำมาใส่ในพระอบแก้วนะคะ เกศาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระสำริดในพิธีการบูชาครูบาอาจารย์ทั่วประเทศไทยนะคะลูก แล้วก็วัตถุมงคลตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ มาดูกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำแล้วตามที่ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนคุณครูจะมีกระดาษชาร์ตให้นะคะ เป็นกระดาษขาวๆให้นักเรียนทำ mind mapping เกี่ยวกับ การสืบค้น การสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ของบ่อกุเรานะลูก หัวหน้าห้องค่ะ เดี๋ยวแจกกระดาษให้เพื่อนเลย คุณครู สิบห้านาทีนะคะ แล้วให้ตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอค่ะ